สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องบ้องไปสุขูสุคนนะครับมื้อนี้มาพ้อกับผมมื้อเก่าครับเชฟต๊ะ Channel ครับพี่น้องครับมาพี่น้องมื้อนี้เชฟต๊ะพาพี่น้องมากินลาบปลาขาวครับพี่น้องนี่ลาบปลาขาวแกมกับโอ้ผักหลายอย่างครับพี่น้องมื้อนี้อัดในร้านบรรยากาศในร้านมื้อเก่าครับพี่น้องมื้อนี้กับบักพริกเขียวบักพริกแดงครับ นี่พี่น้องใบหัวเสือ ยอดกระเดาคมๆผักกระเสกครับ อ่อนๆครับพี่น้องครับผักกาดหินครับบักเขือคืนครับขาบ่ได้ครับพี่น้อง โอ้ ผักลุยสวนเลยครับมื้อนี้เต็มสวนครับกับข้าวเหนียวก็ครับพี่น้องครับมาแซ่บๆกับเชฟต๊ะครับผม ปอเราก็กินเลยแล้วครับโอ้ คุยพี่น้องมันก็นะคำแรกโอ้ หอมหลายครับพี่น้อง หอมเนื้อปลาขาวสดๆครับ เอากลางเอาหยังมันออกเอาแต่เนื้อมันครับแล้วก็สับมันม้วนครับพี่น้องล้วน ใส่กับน้ำแล้วก็ปรุงรสชาติลาบมาครับแซ่บครับ คุยด้วยครับพี่น้องขออนุญาตคุยด้วยครับ โอ้ย มะเขือคืนพี่น้อง อันนี้เป็นใบหัวเสือครับพี่น้อง มันสิออกเปรี้ยวๆแล้วก็หอมคักเลยครับอันนี้ แซ่บครับ ขอโทษขออภัยด้วยครับมีเสียงรถรบกวนจังหน่อยครับ ข้างนอกนี่ก็เป็นถนนครับถนนใหญ่ครับพี่น้อง ผักกระเดาครับพี่น้อง ขมครับ ครับพี่น้อง ลาบเนื้อปลาขาวหอมๆครับโอ้ มานะครับพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดกำลังเบิงผู้ใดกำลังหิว มาแสบๆกับเซฟต๊ะนะครับ ลาบปลาขาวแบบบ้านๆครับพี่น้อง แกมผักได้หลายอย่างโอ้มันก็แซ่บแล้วครับ คืน แต่มันเข้ากันกับลาบปลาครับพี่น้อง เพียงแต่มันบ่มี หน่วยสุกครับผม ลงไปเก็บอยู่สวนหลังบ้านมันเหลือแต่หน่วย กำลังอ่อนๆครับ หน่วยสุกนั่น ผมนั่นเก็บมาผมก็ทุบๆผมก็หว่านในมันลงไปครับเพื่อให้มันเกิดมาอีกครับ พริกเขียว เผ็ด โอ้คืนกระแซบครับมันเข้ากันกับลาบปลา โอ้ ขออนุญาตใส่สองมือครับนี่ ห่อครับ ฮะ เดี๋ยวเอาส่วนสดมาสด <laughs> เปรี้ยวเข้ากันครับ ผักกาด อันนี้บ้านผมเอิ้นผักกาดหินนะครับ ผักกาดหิน ผักกาดหน่อยแต่ กำลังพอดีครับบ่ ทันหินแห้งนะครับพี่น้อง <laughs> แต่หินแห้งนี่วาซาบิเลยนะครับ <laughs> วาซาบิอีสานเลย <laughs> ผักกาดหิน โอ้ยของเข้ากันกับลาบปลาคักเด้อนี่ เอาไปคั่นส้มกระแซบ สม ผักกาดหินว่ะ ตุ๋ยกับปลา โอ้ หอม โอ้ เผ็ดคักอยู่ตัวครับเนี่ย หมดสุอย่างครับพี่น้อง แซ่บ ขออนุญาตใส่มือครับผมบ่ได้เอาช้อนมาซด มันเหลือส่ำนี้ <laughs> ใส่มือละมันจังแซ่บ กินผู้เดียวหรอกครับ คันหลายคนก็บ่กล้าใส่มือหรอกครับ โอ้ แซ่บคักหลายพี่น้อง เกี่ยงตับครับ โอ้ย ใส่บักพริก8หน่วย เผ็ดจัดจ้านอยู่ สมอยากอยู่ครับพี่น้อง ลาบปลาขาวครับ เซฟต๊ะ พากินลาบปลาขาวมาเนี่ย โอ้ยแซ่บครับ รสชาติจัดๆครับอีสานบ้านเฮามันต้องรสจัดพี่น้อง ต้องเครื่องต้องถึงนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศดึกๆคือเก่าครับพี่น้อง เลิกจากเวียกจากงานมากอะหาแนวกินสู่พี่สู่น้องกินครับพี่น้อง ถ้าคลิปนี้ผู้ใดมักก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เชฟต๊ะได้กินอาหารบ้านๆแนวแซ่บๆให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งนำกันครับสำหรับคลิปนี้เชฟต๊ะก็ขอฝากลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้นะครับจังไปพ้อกับคลิปต่อๆไปครับพี่น้องครับ ขอให้พี่ให้น้องสุขภาพโอ้ยขอบคุณที บ๊ายบาย